วันนี้มีเหตุการณ์ที่น่าตกใจเกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา กลุ่มคนงานต่างชาติวิ่งหนีอย่างกระจัดกระจายออกจากตึกสูงของคนจีน พร้อมกับกระเป๋าเดินทางและของใช้ต่างๆ ทั้งๆที่เพิ่งได้รับการคืนพาสปอร์ตคาดว่าศูนย์สแกมเมอร์ที่พวกเขาทำงานอาจจะถูกตำรวจกัมพูชาบุกเข้าไปด้วยความรุนแรง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองบาเวตจังหวัดสวายเรียงคนงานต่างชาติเหล่านี้ถูกจับต้องในสถานการณ์ที่สับสนพวกเขาวิ่งหอบสัมภาระออกจากตึก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เพราะเพิ่งได้รับการคืนพาสปอร์ตกลับมาหลังจากถูกยึดไว้ระหว่างการทำงาน แต่ทำไมพวกเขาถึงวิ่งหนี อาจเป็นเพราะการดำเนินคดีอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของพวกเขา ซึ่งเกาหลีใต้ได้กดดันให้กัมพูชาปราบปรามอย่างหนักจนกระทั่งเกิดการบุกค้นของตำรวจ และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าจะมีข้อสันนิษฐานว่าพวกเขาทำงานในศูนย์สแกมเมอร์ แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลเป็นทางการที่ยืนยันว่าพวกเขาถูกจับกุมหรือไม่หรือว่าพวกเขาวิ่งหนีเพราะสาเหตุอื่นนี่เป็นส่วนที่ยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ขณะนี้การสืบสวนของตำรวจกำลังดำเนินอยู่ และเราจะต้องรอดูว่าสาเหตุที่แท้จริงของการวิ่งหนีนี้ คืออะไรมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบุกค้นของตำรวจ หรือไม่และสิ่งสำคัญที่สุด คือจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่ การเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน คุณคิดว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจจะเป็นอย่างไร มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการดำเนินคดีข้ามชาติในประเทศกัมพูชา อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับ